หลักไหนนิ่ง หน่วยก็ไม่นิ่ง มีนาว่าหน่วยก็ไม่นิ่ง หลักหมื่น ยี่สิบวินาทีนะคะ หนึ่ง สอง สาม หก เจ็ด แปด เก้า หกวินาทีสุดท้ายค่ะ
สิ้นสุดการเดิมพัน โปรดรอการเปิดไพ่
สวยเข้ามาค่ะ พี่พริกหวาน เจ็ดมาเบิ้ลนะคะ เจ็ดห้าสี่เจ็ดเก้าค่ะ บวกเก้า
ตอนนี้คุณสามารถวางเดิมพันได้แล้ว
กรุ๊ปค่ะ ต่อเลยค่ะ เกมที่หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เดี๋ยวไปดูแป๊บค่ะ สิบวินาทีนะคะ
สิ้นสุดการเดิมพัน
สิ้น
โปรดรอการเปิดไพ่
หมดเวลาการวางเดิมพันแล้วค่ะ หลักหน่วยศูนย์เข้านะศูนย์ เก้า และหกค่ะ หกเก้าหนึ่งห้าศูนย์ค่ะวันนี้ ได้ไหมเอ่ยศูนย์เข้าพี่บอกศูนย์
ตอนนี้คุณสามารถวางเดิมพันได้แล้ว
สกุปค่ะ แปลกตากับชื่อตัวเอง เดี๋ยวก็ชินสอ เพิ่งเปลี่ยนยังไง เดี๋ยวก็ชิน